อ้าว
รองชนะเลิศห้าร้อยนะครับ
ได้อะ
แพ้ไม่ได้นะครับเอาแพ้ให้ให้น้ำหนึ่งขวด
ให้น้ำเปล่าหนึ่งขวดน้ำสิงเลย
น้ำสิง เอ้านักกีฬามายังสละสิทธิ์หรือเปล่า
เอานี่บอก อนุบาลครับอนุบาลอนุบาลนวะฮะมาแล้ว
อนุบาลนะวะฮะ มาเอาเอาตรงไหนครับ ผู้ชายไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นผู้ชายฝั่งนู้นสี่คนนะครับ ผู้ชายฝั่งนู้นสี่คนผู้หญิงฝั่งนี้
เราใช่ไหม
ผู้หญิงอยู่ฝั่งนี้ครับสี่คน
การแข่งขันครั้งนี้นะเจ้าคิดว่าเจ้าพร้อมบ่ สัมผัสนักกีฬาเลย
เอาพร้อมหรือยังฝั่งนู้นน่ะ
ไหน
อยู่แถวใครแถวมันนะครับคู่ใครคู่มันนะครับ ผู้ชายสี่นะครับเอาผู้หญิงฝั่งนี้นะครับเอาทีมนี้
ทีนี้พร้อมพร้อมแต่เมื่อวานแล้ว
มายัง สี่คนที่เขาแถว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 เรียงแถว
เอา
เรียงแถว
โอเค
เอาเรียงแถวเอาครบยัง เอาผู้หญิงฝั่งนี้ เอานวะฮะทีมสองครับผู้หญิง นวะฮะเกงในให้ผู้ชายแล้วก็ไปต่อแถวผู้ชายคนสุดท้ายนะครับ แล้วก็ผู้ชาย วิ่งเอากางเกงในมาให้ฝ่ายหญิงเสร็จแล้วก็ ก็ไปอยู่ด้านหลังนะครับเข้าต่อแถวนะครับ จนกว่านะครับผู้หญิงจะไปอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ผู้ชายไปอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดนะครับทีมไหนเสร็จก่อนทีมนั้นผู้ชนะนะครับแล้วก็รับเงินรางวัลในตอนเย็นไปเลยนะครับ
ยกกางเกงในขึ้น ทีมไหนเสร็จก่อนยกกางเกงในขึ้นเอาไปให้ฝ่ายชายดม
ใช่ใช่ ฝ่ายชายห้ามดมถ้าดมกางเกงใน
ผิดกติกา
ผิดกติกาจับแพ้นะครับห้ามดมห้ามดมนะครับ
ทีมกล้องทีมกล้องพร้อมทีมกล้องเราพร้อม
อ่า แล้วก็กางเกงในสี่ตัวนี้คืนนี้เราจะมีประมูลนะครับ มีประมูลนะครับใครให้รางวัลสูงสุดนะครับ
ใครสูงสุดได้ไป
ได้ไปเลยจ้องเอาสีอันนี้สีอะไร
ใครจะได้เป็นผู้
ใหม่สีอะไร สีขี้ม้า
ใครจะได้เป็นผู้ครอบครอง
ครับ ใครจะได้เป็นผู้ครอบครองนะประมูลเย็นนี้นะครับ เอาพร้อมยังครับพร้อมยัง พร้อมแล้วพร้อมยัง พร้อมแล้วเอากลุ่มทองเฟสหนึ่งขอเสียงหน่อยกองเชียร์ เอากลุ่มทองเฟสสอง เอานวะฮะเฟสหนึ่งนวะฮะทีมหนึ่ง เอานวะภูมิทีมที่สอง เอาเงียบ เอาไอ้กองเชียร์ถอยครับถอยนอกสนามครับเดี๋ยวปรับแพ้นะครับปรับแพ้นะครับ เดี๋ยวปรับแพ้ครับออกนอกสนามครับเอาละครับอ้าวพร้อมแล้วมีนกหวีดไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีนกหวีดอ้าวหนึ่งสองไป อ้าวนำหน้าแล้ววิ่งเร็วครับวิ่งเร็ววิ่งเร็วอ้าวถอดกางเกงในถอดกางเกงในเอาใส่ต่อใส่ต่อใส่ให้เรียบร้อยก่อนแล้ววิ่งไป ไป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 ยืนต่อแถว ไปไปอยู่ต่อแถวต่อแถว ไปอยู่ด้านหลังไปอยู่ด้านหลังไปอยู่ด้านหลังโอเค อ้าว ไปแล้วไปแล้วโอ้โห ไปแล้ว ไป เอาถอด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  เอาแล้วนะครับนำนำโอ้โห คุณท้องเขตหนึ่ง อ้าวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาใครจะเร็วใครจะเร็ว เอา เอาใส่ให้ได้โอ้โห วิ่ง วิ่งเอาเอาแล้ว เราฮะแซงแล้วตามด้วย กรุงทองเขตสองครับ ไปแล้ว เราฮะไปแล้วโอ้โห มาเอา โอ้โหใครใครใครนำใครนำอยู่ กรุงทองกรุงทองกรุงทอง วิ่งไปเลยเอา เอาคนสุดท้ายแล้วคนสุดท้ายแล้วใครชนะถอดยกกางเกงในขึ้น ยกกางเกงในขึ้น ยก ยกขึ้นยกขึ้นเอาถอดกางเกงในยกขึ้นถอดกางเกงในยกขึ้น กางเกงในยกขึ้น หนึ่งสอง อ้าวอยู่นิ่งๆก่อนเดี๋ยวสรุปก่อนใครชนะเมื่อกี้ใครวิ่งมาถึงก่อนเพื่อน ทีมนี้หรือทีมนี้ ทีมนี้ใช่เหรอฮะ อ้าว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 วิ่งให้ตรงนี้นะครับพี่ ครับ อ้าว ไปเลย เอาเอา ระวังหัวทิ่มระวังหัวทิ่ม เอาโอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว เอาสู้เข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 า สู้เขา เอาไป เอา เอากรรมการยังไม่ตัดสินนะครับเอาเร็วเร็วเร็ว เอาช่วยกันช่วยกันเอา ดูเอาดูเอา ไปแล้วไปแล้วโอ้โห โอ้โห อ้าว อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง อ้าว โอเค
เป็นที่ประจักษ์แล้วเป็นที่ประจักษ์แล้ว
อ้าว ได้ผู้ชนะเลยครับ
ผู้ชนะเรียบร้อยแล้ว
อ้าวไอ จดไว้หน่อยครับทีมที่หนึ่ง ทีมที่หนึ่งใคร กรุงทองสองนะครับที่หนึ่ง ทีมที่สอง กรุงทองหนึ่งนะ ที่สองครับ
ผู้ใดตุ้ย ไก่โพด ผู้ใดตุ้ยอันตราย
นวะไอ้นวะสอง
เออ
นะครับเดี๋ยวมีรางวัลปลอบใจให้มีรางวัลปลอบใจให้เดี๋ยวหมอมีรางวัลปลอบใจให้และที่สี่นวะห้าหนึ่งนะครับ
จะโพสใหม่บ่ ภายในงานเด้อพ่อพี่น้องเล่นกีฬาสามัคคีกัน
เอา เอาเบียร์ไหมครับกินวิบากเอาเบียร์ไหมครับนักกีฬา เอาเปลี่ยนเป็นเบียร์ไหมครับ ตัดกำลังก่อน ขนมปังไหมครับขนมปัง
กล้วยเด้เจ้า กำลังเตรียมกินมีบากันพี่น้องเอ้ย
อ้าวร้อยร้อย ได้แล้วเข็มได้นะครับ เอาเอาละ อันนี้ปราบเซียนเลย อ้าวหายเจอหายเจอ ได้แล้วยกให้กรรมการดู เอาแล้ว ใจเย็นๆ
มือสั่นมือสั่น
โอเคไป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 ได้แล้วไปโอเค ได้แล้วเลยเอานี้ค่อยๆค่อยๆกินค่อยๆกิน ค่อยๆกินเดี๋ยว
บรรยากาศภายในแข่งขันอย่างสนุกสนาน
ค่อยๆกินโอเค อ้าวระวังเหยียบเข็มระวังเหยียบเข็มระวังเหยียบเข็มวางไว้นะครับ
โอ้หมอพาไม่เกรงใจใครเลยอ่ะหมอพาใส่ใหญ่เลย
วางระวังเอาระวัง
กินกินนี่มีน้ำหม้อมีน้ำได้สิ
สู้ อ่า ค่อยๆกินแล้วติดคอ คายกิน กินเลย คาย ให้กินครับห้ามคายครับ กินครับ โอ้ยหมอเห็นปากพูด กินนะคะกินนะคะ สู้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 
แต่ว่าแต่
เอาเป่าให้เห็นเหรียญนะครับเป่าให้เห็นเหรียญหยิบเหรียญเร็วหยิบเหรียญเร็ว หยิบเหรียญไปหยิบเหรียญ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 ให้หยิบเหรียญให้ อ้าว ช่วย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 
กองเชียร์อย่าทำยังเข้ามาเด้อ
ใครช่วยแพ้ไป แย่ใส่รูเข็ม อ้าวช่วยกันดูหน่อยช่วยกันดูหน่อย
ช่วยกันดู
ช่วยกันดูช่วยช่วยกันทำครับช่วยกันดูเฉยๆให้กำลังใจนะครับ การก็ต้องจับใจเย็น เอาแล้วเอากรรมการดูด้วยครับกรรมการ
แม่
เอาแล้ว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 
เมื่อยแบบนี้คือสั่นวะ ใจเย็นใจเย็น
เอาแล้วเอาแล้วปราบเซียนตรงนี้แหละ
มือเจ้าได้บัดนี้
ห้ามช่วยห้ามช่วย
ลงลีนก่อน เฮ้ย
อ่าใจเย็นนะใจเย็น กินครับกิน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 ห้ามคาย กินกล้วยนะครับ ลูกกินให้หมดนะครับใครคายใครคายกล้วยคนนั้นแพ้นะครับ ใครคายกล้วยใครคายแพ้นะครับใครคายกล้วยจับแพ้เลย ครับ ใจเย็นใจเย็นค่อยๆกิน ค่อยๆกิน ห้ามคายห้ามคาย ห้ามคาย กินดีๆกินดีๆ เอาแล้วเจอด่านนี้เข้าไป ใจเย็นใจเย็น แล้ว เอาฟาวฟาว นักกีฬาไปช่วย นักกีฬาฟาวครับทีนี้ฟาวนะครับ ทีนี้ฟาวนะครับ เอ่อกองเชียร์ไปไปสัมผัสนักกีฬาแล้วตกนักกีฬาแพ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
กองเชียร์สัมผัสนักกีฬาไปหนึ่งปรับแพ้ไปหนึ่งทีม
ห้ามช่วยห้ามช่วย
ปรับแพ้ไปหนึ่งทีม เหลืออยู่สามทีม
เหลือสามทีม
สามทีม
เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอา เอา เอาเอา เอาห้ามหยุดห้ามหยุด ไม่ถอยถอยถอย เอ็งขึ้นมาจากไหนเนี่ย
มันบ่แตกเนาะ มันหนา มันบ่แตก
เอาไป
บรรยากาศ
เอาเลยพี่เอาเอาไปกันเอาเอา เอาสู้เอาไปเนี่ย
มันบ่แตก
เอา เอา เอาเลย
แล้วพูดเนาะเนาะ
โอ้ยต้องคุณครับคุณ โอเค เพื่อความสนุกสนาน ทีนี้ได้ที่หนึ่ง มามา ทีนี้ที่หนึ่ง อันนี้ที่สอง โอ้ย ยายบนติดใจ โอ้ โอเคครับเอาต่อไปผู้ชายครับต่อไปผู้ชาย ผมสองหนึ่ง สองสองครับเอาแล้วก็ เอากองเชียร์ถอยกองเชียร์ถอยอย่าเข้ามาใกล้นะครับ เอาแล้วเอาแล้ว โอ้โห ห้ามห้ามห้ามใช้ ห้ามใช้มือห้ามใช้มือห้ามใช้มือ เออเออ
โอ้โห มีลีลามีลีลาเอาลีลาด้วยเอาลีลาด้วย คุยหมดแล้ว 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 เอาพูดว่าไม่หรอกไม่แล้วคาแล้วคาล็อกแล้วคาล็อกเอาดีๆลูกเอาดีๆโอ้ยใครแตกนะโอ้ยใครแตกนะ โอ้ ติดเก้าอี้แล้วติดเก้าอี้แล้ว เอาถูถู
โอ้ยใครเป็นคนคิดเกมนี้
เอาแล้ว
เอามา เอาแถวตรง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 หมดเวลา ตรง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 
ยืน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 เรา
พอแล้วไม่ได้
กรรมการอยู่ไหนเช็คเช็ค เช็คตำแหน่งเช็คตำแหน่งว่าเราเราลูกเป้าหรือยัง
เสมอกันครับเสมอกัน
ลากลากอย่าจนแรงว่า
ไม่อยากรู้ว่าใครคิดเกมนี้วะ
นี่แล้วเขาบอกคิดให้เอาเอาเอาแขวข้าง
แก้มือไหมเนี่ย
เอาสำหรับคลิปนี้ก็พ่อแม่พี่น้องก็จบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่พี่น้อง ก็เพิ่งแข่งแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ต่อจากอีกที่หนึ่ง
อ้าวครับก็เดี๋ยวตอกบัตรแล้วก็เตรียมตัว
ต่อจากอีกพีหนึ่งเด้ออีพีสองเนาะพี่น้องเอ้ย
ร่วมงานตอนเย็นห้าโมงครึ่งนะครับเดี๋ยวห้าโมงครึ่งเรามาเจอกันอีกทีนึงนะครับ
บรรยากาศภายในงานก็สิประมาณส่ำนี้แหละพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเอฟ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
ซี เบิดสุขุทุกคน
ได้เฉพาะฝ่ามือ
ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม
อ้าวพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับเดี๋ยว
ช่อง YouTube บ่าวต้นแสงดาวคือเก่าไปพี่น้องเอ้ยเอ้ามื้อแลงพอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าพี่น้องเอ้าคลิปนี้ก็ก็มา
เราจะ แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวที่แข่งตะกร้อนะครับเดี๋ยวห้าโมง ห้าโมงครึ่งเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันที่อีกทีหนึ่งนะครับ
สำบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุทุกคน